ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอค่ะ ถ้าอยากให้ดูว่าที่นั่งตรงนี้เราก็สามารถหมุนได้ค่ะเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้
กลับมาครับหันกลับมาครับ
ขอบคุณค่ะเพชร
หันหน้าสิครับหันหน้าครับพี่หมิวหันหน้าฮะนี่หน้า
หันอยู่ค่ะมีปัญหาอะไรปะคะ
อ๋อขอโทษครับโอเคเห็นแล้ว
โอเคค่ะซึ่งจะบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมสีแดงของเรานะจะมาให้เรานั่งคุยได้รู้จักกับเขาเพิ่มมากขึ้นแบบเต็มๆเลยอ่ะรู้จักกันหน่อยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะอย่างนี้ให้แต่ละคนทักทายนะคะแนะนำตัวกับทางกล้องเลย
สวัสดีค่ะ สาวบางแสนเสียงสวยหน้าหวานน้ำหวาน เค พี เอ็น หนึ่งค่ะ
เย้ ต่อมาเลย
ไปครับ
สวัสดีครับ หนุ่มเสียงนุ่มตาเล็กยิ้มเสน่ห์ครับ ฟุก เค พี เอ็น สอง ครับ
เย้
สวัสดีค่ะ ลูกปลา เค พี เอ็น สาม สาวจุฬาร่างยักษ์ใจรักในเสียงเพลงค่ะ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ บี เค พี เอ็น สี่ หนุ่มน้อยเท้าไฟใจสู้ครับ
ค่ะแล้วก็คนสุดท้ายของทีมสีแดงนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกตาล เค พี เอ็น ห้า ค่ะ ใช้เสียงตามฝันฝ่าฟันเพื่อครอบครัวค่ะ
สวยงามชอบชอบ
เป๊ะมากเป๊ะมากโอเค
อะไรเนาะ
ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นทีมสีแดงที่ว่าเป็นทีมที่ว่าพลังเสียงหรือว่ามีเสียงเป็นอาวุธเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยพิสูจน์ตัวเองแบบว่าสดๆตรงนี้แบบคนสักหนึ่งท่อน
ขอแบบคนละท่อนเป็นเพลงแบบเพลงขายตัวเองอ่ะ
ขายตัวเองแบบเพลงนี้คือแบบว่าขายได้แน่นอน
จริงๆฟังแล้วแบบจี๊ดสแครดอกมาก
เอาคนแรกกันครับ
น้ำหวานก่อนเลย
เพลง อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ใส่เลยฮะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ต้องบอกนะ
อาร์ แอนด์ บี
แบบว่าลำฟ้อนกันหมดเลยเมื่อกี้ทุกคนแบบว่า
ราชบุรีผสมบุรีรัมย์ ประมาณนี้อ่ะ
โอเคครับ
โฟก
ครับ This is the moment when I done all the dreaming, screaming and screaming become one. This is the day, see it sparkle and shine when all I live for becomes mine.
โอ้
นี่พี่ขอนิดเดียวนะเนี่ยน้องฟุกจัดสนับเชียว
โอเคต่อไปครับผม
ลูกมา
And I am telling you, I'm not going. You're the best man I ever known. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you.
กำลังเพลินเลยอ่ะแบบเพราะมาก
สุดนะโอ้ยกำลังเพลินมากอ่ะต่อมาเลยดีกว่า
ครับผมต่อไปครับ
เดี๋ยวเปลี่ยน feel หน่อยครับมีมี
ได้ค่ะ
เอาเปลี่ยน feel หน่อย
จังหวะ
บี
ได้ครับบี
แบบอาร์ แอนด์ บี ครับผม God, God, oh God is peeking through the blind. Are we all here standing naked, taking guesses at the actual date and time? Oh mine, justified and reasons why it is an absolutely insane resolution to live by, live high.
ตายแล้วที่ว่าออสตินมาโฮนมาแล้วเนี่ย เพลงเพราะใช่อ่ะลูกตาล
<laughs> สุดยอด
อ่ะสนุกกันต่อค่ะ
จัดมา
ครับจัดเลยฮะ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ
สนุก
ชัดชัดชัดดดด
่ ฉัน
ดอืม
ทำ
อืมอืม
อะไรให้เธอเคืองคุณ
อืม อืม
ปรักปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า
โอ้
โอ้
สนุก
สนุกครับสนุก อินเลยอินเลยสนุก
สนุกมากเลย
เลย
แต่ละสไตล์ไม่แพ้กันจริงๆอ่า
ใช่สุดยอดมาก
จริงๆเดี๋ยวเรามาถามเจนนิเฟอร์ฮัดสันของเราบ้างดีกว่า
ๆครับ
คนนี้เลยเพลงเด็ดที่ร้องเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรคะ
อ่าฮะ
And I am telling you I'm not going ค่ะ
เอออยากรู้ว่าทำไมถึงใช้เพลงนี้เป็นเพลงแบบเฮ้ยเพลงขายเลย ชื่นชอบหรือยังไงเอ่ย
คือหนูฟังครั้งแรก คือหนูดูหนังครั้งแรกอะค่ะแล้วหนู
ค่ะ
ครับ
รู้สึกแบบ ฉากนี้มันเด็ดมากฉากนี้มันรู้สึกแบบ
อืม
เออรู้สึก คือคือหนูฟังแล้วมันใช่
จุกอกสึกอะไรลูก
มันมันแน่นอกมากใช่ไหมฮะ
รู้สึกว่า ใช่มันแน่นอกประมาณ
อ๋อ
มันแน่
นี้
มันแน่นอกมาก
นอกอ่ะฮะ
คือพูดไม่ออกว่าคือรู้สึกถึงความ เจ็บแค้นของเจนนิเฟอร์ฮัดสันที่ถูกผู้ชายคนนั้นทิ้งไป
อืม
อื
โอ้โห
เออลึกซึ้งมาก
ม
ซึ้งมากก็เลย
มันลึกซึ้งมันแบบว่าแกะออกมาเป็นคำนี้แบบบาดเชือดเฉือน
เพลงไม้ตาย
มันบาดมากเหมือนมีด
ที่สุดเลย
อ่าฮะ
เหมือนมีดเลยอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนมีดเลย
เอ้ยมาเรื่องมีดมีดเออ
อ๋อพูดถึงมีดเนี่ยเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยมีเสียงเป็นอาวุธใช่ไหมครับถ้าอยากจะลองสมมุติไว้ว่าเอ่อถ้าคิดว่าเสียงตัวเองเนี่ยเป็นอาวุธเนี่ยคิดว่าตัวเองเสียงเนี่ยเป็นอาวุธประเภทไหนชนิดไหนแบบเสียงฉันเป็นมีดอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือเสียงฉันเป็นปืนใหญ่
อืม เสียงตัวเอง เออ อะไรอย่างเงี้ย
เสียงฉันเป็นไม้จิ้มฟันอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ลองดูแบบ
ไม่จิ้มฟัน ฮัลโหล
ไม้จิ้มฟันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแทงคนเจ็บนะเจ็บจี๊ดจี๊ดเนี่ยเจ็บจี๊ดจี๊ดเคยฟังไหมแบบเจ็บจี๊ดจี๊ดเออ
เคย
โอเคโอเคเอาทีละคนทีละคนคิดว่าตัวเองเสียงเป็นไงครับน้ำหวาน
อ่ะน้ำหวานก่อน
เอ่อน้ำหวานคิดว่าน่าจะเป็นดอกกุหลาบสีขาวด้วย
ดอกกุหลาบสีขาวเป็นอาวุธเลยฮะ
อาจจะเป็นแบบว่า
detail จ๋าวะ
ดู
โอ้โห
ดูแบบนิ่งๆหวานๆไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าโดนหนามทิ่มไปก็เจ็บเหมือนกันนะคะ
อือฮึ อ่า ซ่อนเปรี้ยวซ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างนั้น
อยากจะหยิบดอกกุหลาบดอกนี้มาสัมผัสจริงๆเลย
ผมคิดว่าเป็นไฟแช็กซิปโป้ครับ
ไฟแช็กซิปโป้เนี่ย
เพราะว่าไฟแช็กซิปโป้มัน
กิ้งอย่างเงี้ย
มันมันมันจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันและดูเท่ดูอะไรมีสไตล์เยอะครับแต่พอจุดไฟปุ๊บนั่นไงไฟเต็มเวทีแล้วครับพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
โอ้โห
แปลว่าจะบอกว่าใจเป็นหนุ่มฮอตไว้อย่างนั้น
ฮอตไฟแรงอย่างนี้
อ่ะลูกปลาบ้างดีกว่า
ค่ะขอลูกปลา
ปืนใหญ่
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 ทำไมทำไม
ยิงทีเดียวจบอะค่ะ
หลายดอกนี่เคลียร์หมดเลย
เออเอาบีบีบ้าง
อาวุธของแต่ละคนนี่ผมสู้ไม่ได้
อย่าไปยอมครับบี
ผมเป็นดาวกระจายแล้วกันครับผม
ดาวกระจาย
ดาวกระจายฮะ
แบบที่แบบไอ้
นินจานินจา
นินจา
อ๋อในอำเภอ
ในอำเภอเขาไม่ใช่พี่เขา
เอา
ในอำเภอเขา
งั้นโอ้ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ในอำเภอ
เสีย
หนังเรื่องไหนที่ดูในอำเภอใช้ดาวกระจายฮะ
เพราะเป็นอาวุธที่เป็นอาวุธลับของนินจานินจาจะมีความลึกลับครับผม
อ๋อเป็นความลึกลับโอเค
แต่เวลาขึ้นบนเวทีเนี่ย
พี่หมิวฟังน้องพูดหน่อยน้องกำลังอินกับดาวกระจาย
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะนินจา
ลึกลับ
มีความลึกลับแต่เวลาเราปล่อยอาวุธไปเนี่ยเหมือนบนเวทีฮะเราใส่เต็มครับ
โอเคใส่เต็ม
ใส่เต็มเลยมาลูกตาล
ไปครับ
คิดนานเปล่า
อ๋อไม่นานค่ะก็น่าจะเป็นโล่ค่ะ
ค่ะ
เป็นโล่ครับ
ใช่เพราะว่าคือตามสโลแกนเลยคือแบบว่าฝ่าฟันเพื่อครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเราพบเจออุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะแล้วเราแล้วการที่เราแบบเป็นคนแรงบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราป้องกันตัวเอง แล้วก็เป็นแบบโล่ป้องกันสีน้ำเงินที่เขาแบบมาโจมตีสีแดงเราอะไรอย่างงี้
เป็นโล่ให้ทีมสีแดงเราเอง
ใช่
อย่าไปทำร้ายทีมเรานะอย่างนี้
ใช่ค่ะจนตอนนี้สีแดงเราก็เริ่มจะไม่นั่งอยู่เฉยๆแล้ว เริ่มเริ่มทำงานกันบ้างแล้ว
เฮ้ยจะบอกว่าพี่ไปงานแถลงลูกตาลก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะบนเวที
ไฟสุดฤทธิ์เลยบนเวที
จิกกัดบนเวทีสุดๆเลยนะวันนั้น
จริงๆอ่ะแต่ว่าเห็นแรงๆกันขนาดนี้ เจอกรรมการสองท่านทั้งพี่ชมพูฟุตตี้พี่ทาทายังเป็นยังไงบ้างจอยรับประทานไหม
เออโดนคอมเมนต์อะไรแรงๆ
เออมีใครโดนอะไรหนักๆบ้างแชร์ประสบการณ์กันหน่อย
พี่ชมพูนี่แบบตรงจุดนะคะ
ตรงจุด
คือแบบว่าเอาไปใช้ได้เลย อย่างสมมุติว่าเอ่อตาไม่โฟกัส หรือว่า inner ไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะแบบพูดปุ๊บแล้วก็รู้ตัวเองเลยก็มาปรับปรุงเลยค่ะ
คือเป็นสิ่งที่ว่าเขาสามารถมองเห็นรายละเอียด detail ที่ว่าเขาพูดมาเอ้ยจริงว่ะ
คือนำไปแบบปฏิบัติได้เลยอ่ะแล้วพี่ทาทามีใครโดนแรงๆไหมมีบ้างมีบ้าง
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่เคยโดน
จริงเหรอทำไมกรรมการ soft จัง
พี่ทาชม
ชมครับชมว่าอะไร
ชมอะไรชมอะไรชมอะไร
อ๋อเขาก็ตอนที่ประกาศผลรอบตอนรอบ ยี่สิบ คนนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่รอบนั้นก็พอร้องเสร็จปุ๊บก็ประกาศชื่อฟุกเป็นคนที่สองต่อจากลูกปลาก็บอกว่าวันนี้ฟุกทำดีมากนะครับ
ไม่ชอบรอบนั้นเลย
ใช่
ทำไมถึงไม่ชอบรอบนั้นครับโดนอะไรมาหรือเปล่า
ยี่สิบคนของสีแดงใช่ไหม
ใช่แล้วรอบยี่สิบคนของสีแดงนะครับ
เพราะว่าคิดว่าตัวเองจะไม่เข้าค่ะเพราะว่าตกใจ
มันแบบระทึก
ใช่
เกินไป
มันแบบเมื่อไหร่จะถึงเลขเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายก็พอประกาศขึ้นมาแล้วเป็นไงเขาอ่อน
ก็เกือบคนสุดท้ายอะค่ะหนูว่าหนูว่าจะเป็นลมกลางเวที
นี่นี่นี่เขาบอกนี่ฉัน
นี่นี่
เออน้ำหวานเป็นยังไงเป็นคนสุดท้ายรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
อันนี้ตอนรอบ สิบ คนครับที่ประกาศเกือบคนสุดท้าย
เออรู้สึกยังไงบ้าง
นั่งแบบยืนค่ะยืนยืนบนเวทีก็ทำใจแล้วค่ะว่าเฮ้ยยังไงต่ออะ แต่ก็คิดว่า ถ้าไม่ได้เวทีนี้ก็ต้องหาเวทีต่อไป แต่คือแบบเสียดายว่า
มา
เสียดายว่า
สิบคนแล้ว
คือเนี้ยเค
อะ
พี เอ็น อ่ะแล้ว
เออ
เค พี เอ็น คือเป็นเวทีที่เก่าแก่ที่สุดค่ะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
อ่าฮะ
คือใครก็อยากจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จะร้องไห้แต่ก็ร้องไปแล้วแหละ
ประกาศมาน้ำตาแตกเลยนะ
ความปลื้มปิติ
ร้องไปเลย
คือยังไม่ได้ประกาศผลก็ร้อง
ก็ร้อง
ไม่บอกเพื่อนว่าขอ tissue paper หน่อยค่ะ
ปีที่แล้วเป็นร้องไห้เปล่าวะ
เออ
ร้องนะเออเข้าใจนะกดดันนะ
กดดัน
กดดันเนาะอ่ะแต่ว่ากดดันขนาดนี้เชื่อว่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าถามนิดนึงดีกว่า เอาตรงๆ อย่ามาแบบโลกนี้สีชมพูใส่ ถามเลยว่าสีแดงคิดว่าใครเจ๋ง
เออใครเจ๋งที่สุด
เจ๋งอะคะ
เจ๋งเนี่ยจะเอาทั้งสี เอาทั้งสีน้ำเงินหรือสีแดงก็ได้ คิดว่าเนี่ยในสิบคนเนี้ยใครเจ๋ง มาเต็มๆเลยไม่ต้องกักไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรเลย รายการเรามันสดแสบซีดอยู่
น่าจะเป็น
บีไหม
น่าจะเป็น
น้ำหวานว่าบีนะคะ
อ่าทุกคนคิดว่าเป็นบีครับ
ใช่บีนี่เหมือนกับว่า
มีประวัติด้วยเยอะแยะมากมาย
ประวัติอะไรคะนายอำเภอ
เป็นผู้ชายสีม่วง
ผู้ชายสีม่วงโอเคพี่รู้แล้วมีไม่ใช่ล้อเล่น
ทำไมทำไมบีทำไมบีแซบยังไง
สีแดงกลายพันธุ์ครับผม
อ๋อสีแดงกลายพันธุ์
ประวัติครับ
กลายเป็นม่วง
ยกย้ายหรือเปล่า
ยกย้าย
คือจริงๆแล้วบีเขาเป็นคนที่แบบว่าเต้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เต้นแบบกระจายเลยใช่ไหมคนนี้
ใช่
เป๊ะสุด
ใช่ครับ
ขาแดนเลย
เป๊ะสุดในสิบคนเลยด้วยว่าได้เลย
มาอยู่สีแดงหมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเนี่ยงง
ก็
ก็เขาเสียงดีด้วย
อ๋อคือเหมือนกับว่าพันเป็นสีน้ำเงินเพราะว่านางก็ร้องได้นางเต้นได้
เป็น
ไม่ใช่
ตอนแรกอยู่สีน้ำเงินครับ
อยู่สีน้ำเงินนะ
แล้วโดนย้ายทีมมา
ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
อ่ะแล้วใครก่อนหน้านี้ที่สลับกับบี
อ่าตอนนั้นไม่
คือตอนนี้เป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่
ใช่ตำแหน่งที่ว่างอยู่
เออเออนายอำเภอ
ประกาศ
นายอำเภอนะ
อ่ะแต่ถามสีแดงแล้วถามสีน้ำเงินบ้างคิดว่าน้ำเงินใครเจ๋ง
เออน้ำเงินคิดว่าใครน่ากลัวที่สุดที่คิดว่าเป็นศัตรูของเราที่แบบคนนี้ต้องระวังนะ
อามคอละคังไหม
เอออาร์มใช่ใช่
คนละครั้ง
อามคอละคังค่ะ
ยังไงอ่ะก็หัวฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะเขาร้องเพลงเขาร้องเพลงดี
เพราะพูดถึงอาร์มเป็นคนร้องเพลงดี
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงดีด้วย
เต้นก็เต้นก็เต้นก็เก่ง
ใช่เล่นใหญ่
ปากก็เก่ง
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ปากเก่งด้วย
อันนี้ส่วนตัว
เออ
และคิดว่าคิดว่าอย่างเงี้ยคิดว่าที่ทุกคนมาได้เป็นถึง ห้า คนสุดท้ายของ KPN Award คิดว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรดีที่สามารถเอาชนะใจกรรมการที่แบบว่าเคี่ยวสุดๆได้ คิดว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไร
จุดเด่นอะไรหนึ่ง
แต่ละคลองพูดให้ฟัง
ข้อว่ามาเลย
ของน้ำหวานน่าจะเป็นเสียงหวานค่ะ แล้วก็ก็มีพลังเสียงแล้วก็ได้หลายแนวเหมือนกันค่ะ
อืมอ่ะลูกปลา
ค่าของลูกปลาก็น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องเอกลักษณ์อะที่ไม่เหมือนใครอะแล้วก็เสียง ที่มีพลัง
อืมอ่ะ
ครับผม
ตาลค่ะ
ของหนูก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงใสสะอาด แล้วก็
ค่ะ
เคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับละครเวทีมาบ้าง ก็น่าจะคุมเวทีอยู่ได้
แบบว่าให้มัน The Show Must Go On อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ
ของผมก็คือผมคิดว่าตอนที่ติด
คุณพระตกใจ
เพราะว่าตอนตอน <laughs> ตอนตอนที่โชว์ในรอบที่จะคัดสิบคนสุดท้ายครับคือฝั่งสีแดงไม่มีใครเต้นเลยมีผมเต้นคนเดียว
ใช่ตกใจมาก
แล้วก็ทุกคนก็ช็อกครับแบบว่าอย่างพี่ๆกรรมการก็งงแปลกใจว่าเราเต้นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฟุกนี่ก็เต้นได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะบีล่ะบี
ก็ของผมนอกจากร้องแล้วก็จะเป็นแบบการสื่ออารมณ์จากตัวเพลงครับผมที่ทำให้ได้เข้ามาครับผม
สามารถแบบ inner สูงไว้งาน
แล้วก็ perform เรื่องเต้นได้พอได้บ้าง
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ตัวแทนละกันฝากติดตามผลงานของฝั่งทีมสีแดงแล้วก็ทั้ง KPN Award
ฝากดาวน์โหลดด้วยนะโหลดได้แล้วใช่ไหมเรียกคะแนน
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้ก็ช่องทางการดาวน์โหลดก็เปิดแล้วนะคะก็สามารถพิมพ์ เค พี เอ็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่ที่ชื่นชอบเลยค่ะแล้วก็ส่งไปที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า ห้า ห้า ค่ะ
อ่าแถวบ้านเราเรียกโหวตนะไม่ใช่โหวต
พูดผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ว่า
คนเรา
ตายแล้วอยู่ไหน
ถูกต้องนะถูกต้อง
นายอำเภอเหมือนกันเลย
แก้ตัวนะ
โอเคก็โหวตมาให้น้องเยอะโหวตมาให้น้องกันเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะมาทักทายศิลปิน เค พี เอ็น ของเรานะคะก็ เค พี เอ็น ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ได้เลย
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเราด้วย
ใช่แล้วครับกับ KPN Live นะครับผมสดแสบซีดนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ
ค่ะเจอกันแน่นอนนะคะติดขอบจอกันให้สนุกสุดมันกันไปเลยนะวันนี้ก็ขอบคุณเขาเรียกว่าสมาชิกทีมสีแดงด้วยที่วันนี้มาร่วมสนุกกับเราก็มาร้องเพลงโชว์พลังเสียงที่เป็นอาวุธให้กับ ผู้ชมรายการของเราขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลากันด้วยท่าสุดเจ๋งของรายการเราดีกว่านะคะกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะสองทุ่มครึ่งเช่นเคยค่ะกับรายการ KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอ
สวัสดีครับ